นี่นะฮะทุกคนเขาเปิดพิธีบวชป่าแล้วนะครับ ก็พระอาจารย์ตอนนี้เข้าไป บวชป่าแล้ว
ดูอย่างผมว่าละพี่ดูว่าก่อนผมว่าละ
ชิน่ะผม
เนี่ยก็จะเก็บไว้ให้ลูกไว้ให้หลานนะครับในวันข้างหน้า นะครับด้วยที่ว่า
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับ เราจะไป ดู โคมไปบวชป่านะครับ เพราะว่าเราขึ้นมาชั้นหน่อยนะครับ โคมก็คือไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมากับเพื่อนสองคนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำพิธีเสร็จยังครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนคือแบบบวชป่า แล้วก็ อาจจะมีครู หลายท่านแล้วก็มีคณะแล้วก็ที่มาจากในเมืองนะครับ แล้วก็จะมีพระสงฆ์หลายรูปนะครับ ที่จะมาบวชป่านะครับจะมาเปิดพิธีบวชป่านะครับ นั่นแหละนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเลยนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ นะฮะทุกคน นี่คือ เจนดีนะครับ แล้วก็เราต้องขึ้นไปอีกไกลนะครับ นี่นะฮะทุกคน <coughs> เราต้องขึ้นไปในป่านะครับ ดูในป่านะครับ โอ้ เนี่ย เราต้องขึ้นไปในป่าลึกนะครับ ไปนี้ เป็นกิจที่เราจะต้องมาบวชในวันนี้นะครับ ดู โอ้ทุกคนเขาก็ เปิดทำพิธีแล้วนะครับ เขาก็จะบวชแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคนเขาเปิดพิธีบวชป่านะครับ
นี่ไงขวดนึง
ตอนนี้เงียบไปแล้ว นี่นะฮะทุกคนเขาเปิดพิธีบวชป่าแล้วนะครับ ก็พระอาจารย์ตอนนี้เข้าไป บวชป่าแล้วนะครับ
แต่ตั้งหัวเลยใช้วิดีโอ
ดูยผมว่าละบีดูว่าก่อนผมว่าละ
ญาดูพวกพวกเตลสามารถ โอเลโพเนลิกายดาโลปาเกปาเกปาปาตินักปากวาโจ เราเลพโจเราเลลิโจเดบ้าเกบ้าตอบ้าฮาตาตอโกดิโกกาเมฮาตาตอบาที่บ้า ที่บ้านโนบ้าเดอันนาเลปากาบานาเลจูนาเลจันนาเลพนาเลลิเก นี่ตุญาบ้าอีเกบ้ากวาเกบ้าเตเกบ้าตอเกมอ เตดีกันเต
เจ็บ
ก็ขอ
ลุยลุย
ขอบคุณพือเป็นอย่างสูงนะครับที่
ลุย ลุย
นะครับ
ลุย
เ
แต่ด้านเนี่ยน่าจะให้ขาทุกขาลี
ปาเตโพลีนะหุนะเฮโกกาเดลอดอฮิดอกอ เดลาเลทา เด กุเดซาบุเดซอคาเด
ยี่หมดแล้วก็กลิกเลย
นาโกดีโกกาเด ปาเกที่ปากนักกว่าโจลาเกลาวาปาโดเกปาทอเกปาคุเกปากบาเกคือดอฮิคือดอกอเกวาเกดอฮิดอกอ ครับก็ผู้เฒ่าบอกว่า วันนี้เป็นสักขีพยานนะครับในการอนุรักษ์ป่าผืนนี้เพื่อเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน วันนี้ เราได้เห็นกันทุกคนแล้วเราได้ยินกันทุกคนแล้วนะครับเป็นสักขีพยานกันทุกคนแล้วทั้งชาวบ้าน
โอ้ย
ทั้งพระคุณเจ้านะครับทั้งคณะ
เอาเปล่า
ต่างๆนะครับเป็นสักขีพยานแล้วต่อไปเนี่ยก็ไม่ต้องมีการมาบุกรุก
เอาเปล่า
มาแผ้วถางนะครับมาทำลายป่าแห่งนี้ป่าแห่งนี้จะเก็บไว้ให้ลูกไว้ให้หลานครับ ครับผม
ปาเนพปาเนลีลอตีเนตุญาวระพนสัปกาลีโอเกลเกลนี่ทางอตีเนตุญาโพลีมาเกลลอมาเกลเคล
ไม่ คิดเดียว
บาอีเกบากวาเกบากเตเกบากตอเกกาเกกาเกที่นักว่าโจสิผาโดวผาโดโดโอก็ได้เว
ครับ
มาลอมาลอโปเลยตะเกจานี่ลอมาลอพมาลอลีแต่ไม่มาลอปตรบาดที่ช่วยปช่วยที่บาดยาวบ้าใช่ปะ
ครับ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  ก็คือผู้เฒ่าบอกว่า ป่าแห่งนี้เก็บไว้ให้ลูกไว้ให้หลานส่วนแกเนี่ยวันหนึ่งแกก็ต้องจากไปพอจากไปปุ๊บเนี่ยก็ขอให้เก็บรักษาผืนป่าตรงนี้ไว้เป็นสักขีพยานกันทุกๆคนครับ ครับรู้หรอพือเอาต่อไปขอเรียนเชิญพืออซาพือครับเชิญครับจะได้แบบ
ได้จุ แล้วมาล่ะ
เชิญบ้าแว นี่ครับผู้เฒ่าแห่งนี้ครับอีกท่านหนึ่ง
เนี่ย
แล้วท่านปัญญาเจริญ
ไม่กลัวละ
แล้วจะมา แล้วก็ข้ากับกูไปละ เนี่ยนะครับก็จะเก็บไว้ให้ลูกไว้ให้หลานนะครับ ในวันข้างหน้า นะครับเพื่อที่ว่า เราจะได้มีน้ำกินน้ำใช้นะครับ เพราะว่า เสือป่าอยู่ที่เดียวกัน นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะได้รักษาเก็บผืนป่านี้ไว้ครับ ครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีแล้ว นะครับ มัธยกพอมีอะไร
นี่นะครับทุกคนก็ติดต่อไปเราบวชป่านะครับ
พี่น้องท่านใดที่อ้วนๆไม่ไหว นะครับ ก็หาใกล้ๆที่ต้นไม้ใหญ่ๆตามแถวนี้ไปก็ได้ครับ คนละ10 ชิ้น คนละ10 ชิ้น10 ต้น10 นะครับ เดินขึ้นไปไกลๆเลยครับ เดินขึ้นไปสูงๆไกลๆเลย และท่อไม่ยี และท่อไม่ยี นะครับ ขึ้นไปสูงๆเลยครับ ขึ้นไปสูงๆเลย นะครับ ขึ้นไปสูงๆเลยครับ ขึ้นไปสูงๆไกลๆในต้นไม้ใหญ่ๆครับ ต้นไม้ใหญ่ๆและไม่ยีและไม่ยีและไม่ยี
นี่นะครับทุกคนก็เรา เอาผ้าเหลืองเลนจีวรเรา จะไปมัดต้นไม้ครับ ง่ายๆว่าเขาเรียกว่าบวชป่านะครับ เนี่ยทุกคน เราขึ้นไป ต้นไม้ระหว่างทางก็ จะประมาณนี้นะครับจะเป็นนี้ครับ เดี๋ยวเรา จะลงไปช่วยอีกทีนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคนกำลังบวชป่านะครับ